สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งนะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่สามของการเรียนออนไลน์นี้ เราจะเรียนกันในเรื่อง การบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ ค่ะ หลักการนะคะ การบวกลบเศษส่วนนะคะ ถ้าเศษส่วนนั้นนะคะ มีตัวส่วนที่เท่ากัน เราสามารถนำมานำเศษอะมาบวกลบกันได้เลยนะคะ โดยตัวส่วนมีค่าคงที่ แต่ถ้าเศษส่วนนั้นค่าของตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เราจึงจะสามารถนำมาบวกลบกันได้นะคะ แต่สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องเศษส่วนที่มันมีตัวส่วนเท่ากัน แล้วเราจะบวกจะลบกันอย่างไร ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะนะคะ การบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ มาเริ่มกันที่การบวกก่อนนะคะ บวก นักเรียนจะเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษสามส่วนสี่นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนนี้เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ มีตัวส่วนคือสี่เท่ากันดังนั้นนะคะ หลักการก็คือเมื่อตัวส่วนเท่ากันให้เราคงตัวส่วนไว้นะคะ แล้วให้นำตัวเศษนะคะ ซึ่งก็คือเศษหนึ่งกับเศษสามนี้มาบวกกันค่ะหนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่นะคะ ดังนั้นมันก็จะเท่ากับเศษสี่ส่วนสี่นะคะ เศษสี่ส่วนสี่และในการตอบนะคะ เมื่อตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันให้เรียนทอนกันให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็คือสี่หารสี่ก็เท่ากับหนึ่งนะคะ นี่คือตัวอย่างของการบวกตัวเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนะคะ ต่อมามาดูการลบค่ะ การลบก็ใช้หลักการเดียวกันคือเมื่อตัวส่วนเท่ากัน ให้เรานำเศษมาลบกันได้เลยค่ะ ดังนั้นเศษหกส่วนเจ็ดลบเศษสี่ส่วนเจ็ดดังนั้นให้เรียนคงตัวส่วนเจ็ดไว้ค่ะ แล้วนำเศษหกลบเศษสี่ หกลบสี่ได้เท่ากับสอง หกลบสี่ได้เท่ากับสอง ส่วนคือ เจ็ด ดังนั้นคำตอบก็คือเศษสองส่วนเจ็ด อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดใบงานใบแรกนะคะ จะเป็นเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะ หลักการเหมือนเดิมนะคะ จำไว้เลย ก็คือถ้าตัวส่วนเท่ากัน ให้เราคงตัวส่วนไว้ แล้วให้บวกที่ตัวเศษได้เลย ครูจะยกตัวอย่างให้สองข้อนะคะ เช่นข้อที่ ห้า ค่ะ ข้อที่ห้า เขาบอกให้นำเศษสามส่วนสิบเก้าบวกเศษสองส่วนสิบเก้า จะเห็นว่าส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ คือสิบเก้า ดังนั้นคงไว้เลยแล้วเขียนสิบเก้าลงไปก่อนได้เลยค่ะ สิบเก้า ไปที่ตัวส่วนนะคะ ส่วนสิบเก้า จากนั้น ไม่ชัดเลย จากนั้นให้นักเรียนไปดู ไปดูที่ตัวเศษนะคะ นำเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นเศษสามบวกสองก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็เท่ากับเศษห้าส่วนสิบเก้าค่ะ นักเรียนคนไหนที่คล่องแล้ว นักเรียนไม่ต้องเขียนกระจายแบบครูก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถนำสามบวกสองได้เท่ากับห้านะคะ ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องกระจายแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมายกตัวอย่างข้อที่สองนะคะ เป็นครูขอยกตัวอย่างข้อที่สิบสองนะคะ ข้อที่สิบสอง เห็นไหมคะ ส่วนสี่เท่ากันเลย งั้นเรานำส่วนมาใส่ก่อนเลยค่ะ ตัวส่วนเท่ากัน สิบสี่ ใส่สิบสี่เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นมองไปที่เศษเลยค่ะ นำเศษหนึ่งกับเศษสิบเอ็ด นำหนึ่งบวกสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้สิบสองค่ะ อ่า และใครที่สามารถทำให้เศษส่วนอย่างต่ำได้ ยิ่งดีมาก เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร เราสามารถตัดทอนให้ลงให้มันเป็นเศษส่วนที่ลดลงได้มากที่สุด อย่างเช่น ข้อนี้เราตอบเศษสิบสองส่วนสิบสี่ ถูกต้องไหมคะ เราทำให้ส่วนอย่างต่ำคือหาตัวร่วมว่า เอ๊ะ ระหว่าง สิบสอง กับ สิบสี่ มีตัวร่วมอะไรนะที่สามารถลดทอนหรือหารกันได้ทั้ง สิบสอง และ สิบสี่ สังเกตง่ายๆคือมันเป็นเลขคู่ใช่ไหมแน่นอน เป็นเลขคู่อย่างนี้สองหารได้แน่นอนถูกต้องไหมคะงั้นเราต้องมาคิดสองหารสิบสองได้เท่าไหร่คะอ่ะสิบสองหารสองก็ได้เท่ากับหกค่ะหกคูณสองได้เท่ากับสิบสองดังนั้นก็จะเป็นหก สองคูณอะไรได้สิบสี่ สองคูณได้สิบสี่ดังนั้นข้อนี้ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือเศษหกส่วนเจ็ดค่ะถ้ายังไม่คล่องในเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำให้เรียนตอบตามที่เรียนบวกได้ครั้งแรกได้เลยนะคะไม่ผิดนะคะอ่าโอเคนะคะต่อไปเราไปดูการลบค่ะในหน้าถัดไปนะคะ การลบนะคะหลักเดียวกันเลยถ้าส่วนเท่ากันให้คงตัวส่วนไว้และนำตัวเศษมาลบกันค่ะครูจะยกตัวอย่างสองข้อยกตัวอย่างข้อที่ห้าค่ะข้อที่ห้าแน่นอนนักเรียนเห็นว่าส่วนคือสิบเก้าเท่ากันใช่ไหมคะใส่สิบเก้าไว้ก่อนได้เลยค่ะใส่ส่วนสิบเก้าไว้ก่อนจากนั้นนำตัวเศษมาลบกันสิบหกลบแปดได้เท่าไหร่คะสิบหกลบแปด สิบหกลบแปดนะคะหวังว่านักเรียนจะยังไม่ลืมหลักลบนะคะเอาเลขน้อยไว้ในใจนับต่อไปให้ถึงเลขมากสิบหกลบแปดก็ได้แปดค่ะตอบเศษแปดส่วนสิบเก้านะคะหรือนักเรียนบางคนที่คล่องแล้วในสำหรับการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะสามารถทำได้อีกนะคะให้เป็นส่วนอย่างต่ำโดยมาดูเอ๊ะแปดสิบเก้ามีตัวหารร่วมกันอีกไหมอ่าครูดูแล้วนะคะไม่มีตัวหารร่วมดังนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้แล้วค่ะดังนั้นข้อนี้จะตอบที่เศษสิบแปดส่วนสิบเก้าได้เลยนะคะต่อมายกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งเช่นข้อที่สิบสี่ค่ะข้อที่สิบสี่นะคะแน่นอนส่วนเหมือนกันเลยคือสามสิบดังนั้นใส่ไว้ก่อนเลยค่ะใส่ส่วนสามสิบได้ก่อนจากนั้นนะคะนำเศษไปลบกันค่ะเศษยี่สิบลบสิบเอ็ด ยี่สิบลบสิบเอ็ดนะคะได้เท่าไหร่คะอ่าไม่ยากใช่ไหมคะเอาสิบเอ็ดไว้ในใจนับให้ถึงยี่สิบคำตอบก็คือเก้าค่ะเก้าส่วนสามสิบนักเรียนเห็นว่าอ่าบางคนตอบส่วนสามสิบถูกต้องนะคะถูกต้องเลยหรือใครคล่องแล้วฉันจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เลยค่ะก็คือนักเรียนเอ๊ะดูซิว่ามีตัวหารร่วมไหมตัวหารร่วมคือแม่สามนะคะสามคูณอะไรได้เก้า สาม สามเป็นเก้าค่ะ สามคูณอะไรได้สามสิบ สามคูณสิบเท่ากับสามสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกอย่างคือเศษสามส่วนสิบค่ะ อ่า นี่เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ ขอให้สนุกการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ